Eu cheio de facilidade I can see will all become
สวัสดีค่ะเจอกันกับกะทิอีกแล้ว ต่อภาษีรถยนต์ ราคาเท่าไหร่ เป็นคำถามยอดฮิตกันเลยทีเดียวค่ะ อยากรู้คำตอบแบบชัดเจนกันไหมคะ เรามาคำนวณภาษีด้วยตัวเองแบบง่ายๆ กันดีกว่า ด้วยเว็บไซต์ ภาษีรถยนต์ ดอท คอม นั่นเอง เว็บไซต์นี้นะคะกะทิจะบอกว่าไม่ยากเลย ถ้าเราอยากรู้ว่าราคาภาษีนั้นเท่าไหร่ เพียงแค่คลิกเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าภาษีรถยนต์ ดอท คอม แค่นี้เอง หลังจากที่เข้าไปที่เว็บไซต์ภาษีรถยนต์ ดอท คอม แล้วนะคะ เราก็เริ่มกรอกข้อมูลกันเลยจ้ะ ประเภทรถยนต์ของรถคันนั้นๆของลูกค้าเองนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นวันเดือนปี ที่จดทะเบียนของรถคันนั้นๆ เลื่อนลงมาก็จะต้องกรอกพศ ของป้ายภาษีที่ลูกค้ามีอยู่ติดอยู่หน้ารถของเรานะคะ ว่าเป็นพศอะไร แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็กรอกว่าเราจะเช็คภาษี ถึงวันที่เท่าไหร่ หรือจะถึงในวันนี้ก็ได้นะคะ เลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่น ถ้ารถลูกค้าติดแก๊ส เราก็ต้องติ๊กไปที่ติดแก๊สนะคะ และเราจะฝากต่ออะไรบ้าง ฝากต่อพรบ ต่อภาษี เพียงแค่นี้เองค่ะ เราก็ติ๊กไป เสร็จแล้วกดคำนวณเลย เรียบร้อยค่ะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณราคาที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดให้เราเองเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเอง ไม่ต้องไปรอต่อคิวเลยค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับกะทิไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคลิปหน้ากะทิจะมีอะไรดีๆมาฝาก
มาที่มงคลออโต้เซอร์วิส
เราเจอกันนะคะที่มงคลออโต้เซอร์วิส บ๊ายบาย
ตอนนี้แกมซุปเปอร์ใจไม่ต้องรอ